แน่จริงมึงตีกูทีวะ
ได้มึงท้ากูเหรอ
ตายแล้วก็ต้อง
ไอ้
ทำเพื่อนกู
ไอ้ แน่จริงมึงตีกูทีวะ
ท้ากู
ทีกูตีกันสมัยแตก ทีน้องตัวเองอย่าก็ปัดฝุ่นไอ้เหี้ย
พระองค์ท่าน
เฮ้ย
เจ้าเป็นใครกันมาขวางทางดาบของข้า
กระหม่อมฉัน คือพระพลเอกแห่งฉัตรนครนามว่าออกหลวงลอยพระเจ้าค่ะ
ออกหลวงลอย
การครั้งนี้ ถ้าพระองค์ท่านจะลงดาบ เอาชีวิตพระองค์ฉัตรโมลี ทรงได้โปรด ตัดหัวไอ้ลอย แทนเถิดพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ไอ้ลอย ตัดหัวมันเลยพระเจ้าค่ะ
รักชาติจริงๆเพื่อน
เอาเถอะวะ
กูยอมตาย
ฮะ
ใจเย็นๆ
เอาเป็นว่าตอนนี้
ยอมตาย
ฉัตรโมลี ท่านพ่ายแพ้สงครามให้กับข้าแล้ว อนุชาพี่
อะไรอ่ะ
จับเฉลยทั้งหมด ทรมานมันซะ
ใช่ไหม
ให้มันรู้ว่าพวกเราเนี่ยโหดแค่ไหน
ไอ้โทนไอ้ท่าน
ฆ่ากูเลย
มึงอยากตายไหม
ฆ่ากู
ไอ้ทิ้งเพื่อน
อย่าทำเช่นนั้น
อย่า
พระพุทธรูปมาสิวะ
ข้าขอร้องละ
ส่งมาส่งพระพุทธรูปกันจันมาไอ้สัตว์พี่กูไอ้
ไอ้ท่าน
ใช่ไหม
โง่
เฮ้ย
อยากตายแล้วเหรอ
ไอ้ทิ้งไอ้ทั้ง
มึงทำเพื่อนกูทำไม
ไอ้โทนอย่า
แน่จริงมึงตีกูทีวะ
ไม่เพื่อนอย่า
มึงอยากโดนมึงไม่เห็นเหรอฮะ
เพื่อนรักเราโดนเราก็ต้องโดนด้วยกัน
ไม่
ได้มึงท้ากูเหรอ
ตายแล้วก็ต้อง
ไอ้
ไอ้ท่าน
กูยอมตายไง
ยังไอ้สู้เหรอ
ไอ้โทน
แม่งทำเพื่อนกู
สู้เหรอ
เฮ้ย
สู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอ
ไอ้ทอน ไอ้เบลเฮ้ย แน่จริงมึงตีกูทีวะ
มึงท้าใคร
เพื่อนกู กูต้องตายด้วยกัน
ได้มึงท้ากู
ทีกูตีกันสมัยแตก ทีน้องตัวเองอย่าก็ปัดฝุ่นไอ้เหี้ย ไม่ต้องออกตัวแทนกูละ เจ็บเดี๋ยวหายได้แต่เจ็บใจน่าจะอีกนาน
พูดอะไร
ฉัตรโมลี นับว่าท่านยังโชคดี ที่ชีวิตของท่าน ถูกร้องขอไว้ โดยแม่ทัพฝีไม้ลายมือดีของท่านเอง เอาเถอะไว้ออกหลวงลอย กูชื่นชมในน้ำใจของมึง จะไว้ชีวิตฉัตรโมลีในครั้งนี้ก็ได้ แต่ฉัตรโมลี ท่านต้องจำเอาไว้ให้ดี บัดเดี๋ยวนี้ท่านพ่ายแพ้สงครามให้กับข้า เพราะฉะนั้น กรรมสิทธิ์ในพระพุทธรูปแก่นจันทร์ นับแต่นี้เป็นต้นไป ต้องตกต้องเป็นของพวกเรา ที่สำคัญ ถ้าหากท่าน ยังอยากจะได้พระพุทธรูปแก่นจันทร์ประดิษฐานอยู่ในแผ่นดินของท่านอยู่แล้วล่ะก็ ทุกๆปี ท่านต้องนำเงิน500,000ตำลึงทอง มาเป็นค่าเช่าบูชาพระพุทธรูปแก่นจันทร์
ฝ่าบาท
ฟังคำข้าไว้ให้ดีนะ ถ้าหาก500,000ตำลึงทองนี้ ขาดแม้เพียงเฟืองสลึงเดียว พื้นแผ่นดินคันนคร สิ้นแสงตะวันเมื่อไหร่ จะไม่มี แม้แต่เสียงสุนัขที่มันเห่าหอน
ใช่ไหมล่ะพระองค์ใช่อะไร
ไอ้ออกลูกลอย
ฝ่าบาท
แพ้แล้ว
สร้างความเสียใจ
เราไม่มีทางเลือกแล้วพระเจ้าค่ะ อย่างน้อย ก็ยังมีชีวิตอยู่ปกป้องราษฎร ออกมาขาการเมืองต่อ ฝ่าบาท ต้องยอมรับในความเป็นจริงพระเจ้าค่ะ
กูขอบใจมึงมาก ที่มายับยั้งในครั้งนี้ ไอ้ออกลงลอย ในเมื่อพวกเราทุกคน นั้นรับความพ่ายแพ้ ก็ต้องก้มหน้ารับชะตากรรมต่อไป ในแผ่นดินนี้ กูไม่เคยไว้ใจใครนอกจากมึง เพราะฉะนั้น มึงจงรับคำสั่งจากกู เร่งเดินทาง ไปเบิกเงินในท้องพระคลังจำนวน500,000 บาท แล้วมุ่งตรงเข้าสู่ผืนแผ่นดินชัยนารายณ์ ถึงวันให้กลับวัน ถึงคืนให้กลับคืน และจำไว้ให้ดี การไปในครั้งนี้ ห้ามขาดหกตกหล่น แม้แต่เฟื้องและสลึงเดียว ถ้าไม่งั้น บ้านเมืองเราจะต้องเดือดร้อน และสิ่งที่สำคัญ ตัวมึงเอง ก็จะต้องโทษไอ้อ่องลุงลอย
รับที่เก้า
ฝากมึงด้วย
เชิญเสด็จ มึงเจ็บอะไรเนี่ย
มันตีกูหนึ่งเรื่อง
หายสำโอน
หน้าที่ของกู คือนำเงิน เข้าสู่แผ่นดินของชายนารายณ์
เออ
กูฝากดูทางนี้ด้วย
โชคดีนะเพื่อน
คุณพิชิต ฝีมือท่านไม่ได้ด้อย ทำไมศึกครั้งนี้ สู้แปลกๆไป
เอาคนเรามีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดาทำไมข้องใจเรื่องไงฮะ
ดี
มึงจะไปทำไมรู้
ไม่มีอะไรก็ดี ข้าไปก่อนแล้วเจอกัน
ดูแลตัวดีๆเว้ยลอยเพื่อน
อย่าให้ใครปล้นได้
ไปก่อนเว้ย
ไม่มีหรอก
เฮ้ย รู้ใช่ไหม ว่าสิ่งที่จะต้องทำต่อไปคืออะไร
แน่นอน
ทำตามแผนให้